คั่วก็คั่วก่อนเนาะ เอาไว้ทำประจำ กุ้งจ่อม ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว คั่วให้มันแดงๆ เท่าที่จะแดงได้เนาะ คั่วให้มันแดงเหลืองส้มๆ คั่วให้มันแดงๆ อย่างเงี้ย แดงๆ เหลืองๆ ส้มๆ อย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปบด เอาไปตำ ใส่กุ้งจ่อม คั่วให้มันแดงที่สุดครับ คั่วให้มันแดงที่สุดเลย เม็ดข้าวยาวไปเนาะ ข้าวเจ้า ไม่ใช่ข้าวเหนียว เอาข้าวเจ้า เอาข้าวเจ้าทำข้าวคั่ว เนี่ย ขออนุญาตคั่วนะครับ คั่วให้มันสุกก่อนเนาะ กุ้งจ่อม นี่จะเอาทำกุ้งจ่อมครับ เอฟซีทุกคน จากคลิปที่แล้ว เราคั่วก็คั่วแล้วเนาะ ยังไม่ได้บด ยังไม่ได้บดเลย ยังไม่มีเวลาทำ นี่จะกินข้าวก่อน โอ้ ไข่ออกหมดเลยเนาะ เวลาล้างอย่างเงี้ย ไข่กุ้งมันออกหมดเลยนะ ล้างสองสามรอบแล้ว อันนี้เป็นรอบสุดท้าย นี่กุ้งที่เราไปตักมาเนาะ จากคลิปที่แล้วเนาะ ข้าวคั่วก็คั่วแล้วครับ คั่วแล้วก็เตรียมจะบด อันนี้ล้างแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วเนาะ เราต้องเตรียมขวดโหลไว้ สูตรนี้ก็สูตรเก่าๆ แต่สูตรใหม่นะ สูตรเก่าๆ แต่ใหม่มั่ง ก็คนเก่าๆ ทำเนาะ เราต้องใส่น้ำปลาร้า โอ้ ใส่ปลาร้าครับ โอ้ ไม่ใช่ พูดผิด พูดใหม่ ใส่น้ำปลา <laughs> สูตรนี้ใส่น้ำปลาเนาะ น้ำปลาข้าวคั่ว มีปลากระดีด้วย เราชำแหละ เอาขี้เพี้ยออกหมดแล้ว เอาตัวอะไรนั่น ตัวมันชอบอยู่ในหัวปลาเนี่ย ออกหมดแล้ว นี่ล้างขวดไว้ก่อน นี่กระปุกเนี้ย กระปุกเนี้ยเราแช่น้ำ เวลาเราไม่ได้ใช้ อันนี้เคยหมักมาแล้ว แต่เราแช่น้ำไว้ให้มันหมดกลิ่นจากการกระทำที่แล้วเนาะ อันนี้เราเคยหมักอันนั้นไปแล้ว หมักปลาเนาะ แต่เราเอามาล้างใหม่ ล้างใหม่ เราแช่น้ำไว้เลย น้ำไม่เต็มอันนี้เลย ไม่เป็นไร มันคงดับกลิ่นปลาร้าแล้วมั้ง เดี๋ยวเราก็ไปหมักเกลือก่อนเนาะ หมักเกลือก่อน หมักเกลือนิดนึง ลดความคาว พอ ลดความคาว เดี๋ยวหมักเกลือต้องใช้น้ำสะอาดครับ ใช้น้ำนี้ครับ เรามีน้ำกรอง น้ำกรองที่เรา นี่ น้ำกรอง แล้วหมัก หลังจากกินข้าวเสร็จก็พอดีนะ หมักไว้แค่นี้พอ หมักแล้วก็เทน้ำออก เราไปใส่อันนั้นเลย หรือว่าจะเอาแบบนี้เลยก็ได้ หมักน้ำกรอง หมักจะเอาน้ำนี้เลยก็ได้ หรือว่าจะเอาน้ำนี้ทิ้ง แล้วแต่ความชอบ แต่มันเหมือนกันแหละครับ รสชาติเหมือนกันนะ ไป เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวครับ เดี๋ยวหมักไว้นี่ก่อนเนาะ ยังไปบดข้าวคั่วอีกครับ ไป สวัสดีครับ กุ้งล้างเสร็จแล้วครับ FC ทุกคน กุ้งล้างเสร็จแล้วนะ กุ้งล้างเสร็จแล้ว แช่น้ำเกลือไว้เนาะ เอาน้ำออกเนาะ น้ำออกก็ ส่วนนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วที่เราบดไว้เนาะ ข้าวคั่วที่เราบดไว้ ใส่เลยไปเลย 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนเนาะ ดูก่อน คลุกเคล้าดูก่อน พอไหม กุ้งเราแค่ประมาณ 3 ขีดละมั้ง ประมาณ 3 ขีด ต้มกับปลากระดีนิดนึง ปลากระดีสองสามตัว 3 ช้อนแล้วบอก 4 ช้อนพอ ข้าวคั่วที่เราบดไว้ คลุกเคล้า อันนี้เมื่อกี้เราหมักเกลือเนาะ หมักเกลือ หมักเกลือเนี่ย แต่เราไม่ได้ใส่เกลือเนาะ อีก ไม่ได้ใส่เกลืออีก เราใส่ปลาร้า ก็ไม่ใช่ปลาร้า น้ำปลาเนาะ กับน้ำเนี่ย น้ำ แล้วก็ผงชูรสนิดนึง กะดูว่าดูพอดีแล้วเนาะ ยัดขวดโหลเลย ยัดขวดโหลเนาะ ยัดขวดโหล เดี๋ยวครับ ลงอันนี้ก่อนเนาะ ลงผงนัวก่อนเนาะ ก็ยัดขวดโหล ประมาณ 2 ขีดหรือ 3 ขีดนั่นแหละ เราใส่ผงนัวช้อนหนึ่งเนาะ ช้อนชา ไม่ต้องใส่เยอะ กุ้งจ่อม ขวดโหลเลย ภายใน 3 วัน ภายใน 3 วันก็กินได้ กุ้งจ่อม สูตรทำเอง กินเอง แบบบ้านๆ ง่ายๆ ไม่ต้องใช้สารกันบูด สารกันบูดไม่มี แค่ได้กลิ่นจามก็รู้ว่ารสชาติมันอร่อย กลิ่นจามข้าวคั่ว <laughs> เราคั่วเนาะ เราคั่ว ข้าวคั่วใหม่ๆ สดๆ สดๆ ใหม่ๆ ไง ไม่รู้ว่าผมทำขั้นตอน จะตัดต่อคลิปได้ แบบโอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราถ่ายแต่ละคลิปแต่ละช็อตเนาะ ถ่ายแต่ละคลิปแต่ละช็อต หลายขั้นตอนเนาะ ล้างช้อนก่อน ใส่น้ำปลาแค่ประมาณ ไม่กี่หยดหรอกครับ น้ำปลามันมีแบบว่าน้ำปลาแท้เนาะหรือว่าน้ำปลาอะไรก็ได้ ขอให้ชิมดูก่อนเนาะถ้าเค็มมากก็ไม่ต้อง ใส่เยอะถ้าเค็มน้อยก็ใส่น้อยๆ ดูขนาด ครึ่งเนาะ ใส่ครึ่งของกุ้ง เทน้ำไป น้ำก็น้ำกรองแหละ พอท่วมกุ้งครับ นี่พอ ประมาณนี้ ปิดฝาไว้สัก3 วัน 2 วันหรือ3 วัน 7 วัน 7 วันหรือ5 วันก็กินได้ แซ่บครับผมติดตาม คลิปต่อไปเนาะ เราตอนชิมเนาะ เพราะที่เราบดไว้ก็เอาไว้ทำกับข้าว แซ่บครับผม โอ้สวัสดีครับ นี่ กุ้งจ่อมที่เราทำ เมื่อ 7 วันที่ผ่านมาเนาะ ครบ7 วันแล้วครับ ครบ7 วันแล้วเดี๋ยวจะลองชิมดูเนาะ ทีแรกว่าจะทำแค่3 วัน 3 วันกินอันนี้ ยังไม่เป็น ก็เลย ครบ7 วันแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง กุ้งจ่อมเรา วิธีทำก็แบบบ้านๆครับ ทำแบบใหม่ๆ สไตล์แบบเก่าๆ เมื่อ 2-3 ปี 3 ปี 4 ปีที่แล้วเราก็เคยทำเหมือนกันเนาะ กุ้งจ่อม แต่ไม่มีปลาซิวใส่นะ รสชาติเป็นยังไง ไม่อร่อยก็อยู่ที่ปากคนกิน นี่ ขอให้มีพริก เกลือ ผงชูรส แล้วก็ใส่พริกป่นครับ พริกป่นเราปรุงสำเร็จแล้ว ทีนี้พอ ไม่เผ็ด นี่ละเนาะ คนกินอยู่นู่น ไม่อร่อยบอกว่าอร่อยเด้อ เอาใจยาก มาทำกินเอง ผักก็มีถั่วพู กระถินริมทาง ก็ประมาณนี้แหละครับ ถั่วพูกับกระถินริมทางเนาะ นี่ แซ่บๆแบบบ้านๆครับผม สวัสดีครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตกินข้าวครับ แซ่บๆ มาทำครบกำหนด 1 อาทิตย์เนาะ 7 วันแหละ ก็พอกินได้อยู่เนาะ ถ้า 3 วันจะได้กลิ่นคาวหน่อย ก็เลยครบกำหนด 7 วันขึ้นไปเนาะ 15 วันขนาดนั้น อย่างมากสุดก็ 15 วัน มันจะเปรี้ยวๆหน่อย กุ้งจ่อม สวัสดีครับ